เรื่องของแรงจูงใจเพราะว่าสี่สมัยติดต่อกันแล้วแล้วก็จริงๆการซื้อนักเตะมาใหม่มันเหมือนเป็นการแข่งขันกันภายในทีม
ครับพี่จอม เออ อ่าใช่ใช่
ถูกต้อง
ครับ
ใช่ไหมแต่เอาง่ายๆอย่างชุดแมนซิตี้ชุดเนี้ยได้แชมป์มาหมดเลยทุกรายการอะไรเงี้ย
ครับพี่
มันจะมีเรื่องแรงกระตุ้นขึ้นมาไหม
ก็ คือเอาตรงๆนะไอ
อืม
เรื่องของการได้แชมป์เรื่อยๆอะ
อืม
ผมว่าถ้าสมมติมันหมด passion เนี่ยมันก็คงหมดไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะพี่
อืม
อืม
มันคงหมดไปแล้วอะแล้วประเด็นคือว่าผมว่าการที่เป๊ปยังอยู่อะ
อืม
อืม
เขาไม่ไปอะแสดงว่า passion เขามีนะ
อ่า
อืม
กับการอยู่ที่นี่อภิชูว่าไง
อ่า
เป๊ปเขาไม่เคยออกมาพูดนะว่าเขาหมดแรง
ไม่ครับ เขาเหลือสัญญา
อ่า
อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เหมือนมาตรฐานของซิตี้เนี่ยหลายคนบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันเบื่อแต่จริงๆเขาไปมองพวกเรอัลมาดริดพวกไบเยิร์นมิวนิกอะไรพวกเนี้ย
คือเรามองแบบทีมใหญ่ๆสูงๆอ่ะใช่ไหมจะสื่ออย่าง
คือเขาอยากจะทำมา
เขาไม่ได้มองเ
งี้
Chelsea แล้วไงที่เขาจะหมายถึงเนี่ย
ไม่คือเขาอยากจะ เอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในเวทียุโรปแบบให้ได้นานที่สุดอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่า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 
ในโมเดลของสโมสรนะครับ
มันจะไปวัดกับมาดริดซะแล้วไง
ซึ่งปีนี้ก็ยังไม่รู้อนาคตของทีมว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็น
อ่า
ทางแยกของหลายๆคนหรือเปล่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะให้จบสวยก่อน
ใช่
อะไรประมาณนั้นครับ
อืม